กลับมาปังไหมแรชฟอร์ดในมือเทนฮาก
Suzuki Super Surprise Deal ออกรถยนต์ Suzuki เลือกรับข้อเสนอสุดเร้าใจก่อน สามสิบ เมษายนนี้ ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
อ่าโอเคครับนะฮะทุกคนนะครับว่าแรชฟอร์ดเนี่ยเป็นปัญหาอยู่ในตอนนี้นะครับนะทั้งทั้งที่ในยุคโอเร่เนี่ยเป็นตัวแบกเลยนะครับเป็นตัวแบกกับบรูโน่แฟร์นันเดสเลยครับนะยิงได้เยอะแอสซิสต์ได้เยอะนะครับนะกับบรูโน่แฟร์นันเดสทั้งสองคนเป็นตัวแบกคู่นะครับที่ทำผลงานได้ดีพอๆกันเลยนะครับทั้งบรูโน่และแรชฟอร์ดสองปีที่แล้วนะครับในปีที่แล้วกับสองปีที่แล้วแต่ว่าฤดูกาลนี้ฟอร์มตกลูดเลยตั้งแต่ ราฟรังนิกมาคุมขาตาทัพเนี่ยนะครับระบบก็เปลี่ยนไปนะครับแล้วก็ทำให้วิธีการเล่นมันเปลี่ยนแล้วก็ทำให้แรชฟอร์ดปรับตัวกับระบบของราฟรังนิกไม่ได้ครับก็ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้อยู่นะครับก็เลยทำให้ฟอร์มเขาเริ่มออกทะเลไปเรียบเป็นที่ที่เรียบร้อยบวกกับจาดอนซันโชเองก็เริ่มขยับฟอร์มเริ่มฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าส่วนหนึ่งคือเขาเล่นบอลเยอรมันมาก่อนนะครับนะสำหรับซานโชเล่นกับดอร์ทมุนด์มาก่อน ฉะนั้นในการเล่นในในเรื่องของแท็กติกในการเล่น pressing เนี่ยในวิธีการของการเล่น press เนี่ย เขาอาจจะคลิกได้ง่ายกว่าแรชฟอร์ดแล้วกัน ก็เลยอาจจะทำให้ปรับตัวได้ง่ายกว่าในการเล่นของวิธีการรังนิกก็เลยทำให้เขายึดตัวจริงก่อนแรชฟอร์ดแล้วก็ทำให้ฟอร์มเขาก็ยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆความมั่นใจก็มาเรื่อยๆนะครับถ้าแรชฟอร์ดเนี่ยอาจจะต้องหาตำแหน่งใหม่ในการเล่นแล้วเพราะว่าผมว่าตำแหน่งนี้ซานโชมันจองไปแล้วนะครับฉะนั้นพอไปเล่นหน้าขวา แรชฟอร์ดก็ทำได้ดีระดับหนึ่ง จากที่เล่นหน้ากึ่งปีกซ้ายอาจจะเต็มสิบ นะครับ แต่พอไปเล่นหน้าปีกขวาอาจจะเล่นอาจจะงัดฟอร์มมาได้หรือว่าเล่นได้เต็มที่ก็แค่หกหรือเจ็ดอย่างเงี้ย มันก็ไม่เต็มศักยภาพนะครับฉะนั้นเราต้องไปเล่นตำแหน่งไหนอาจารย์ และอะไรคือทางออกของแรชฟอร์ดล่ะครับด้วยอายุของแรชฟอร์ดมันยังน้อยอยู่เลยอ่ะ อายุยี่สิบสี่เองนะครับแล้วแรชฟอร์ดเองเป็นนักเตะที่เทคนิคเนี่ยเรื่อง skill มันครบ นะครับเรื่อง individual เนี่ยมันครบครับ ความเร็ว speed จัดนะครับเทคนิคดีนะเลี้ยงกินตัวได้ยิงก็แรงนะครับนะจบสกอร์ก็ดีนะครับ first touch แรกก็ดีนะครับนะก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่ เป็นกองหน้าที่ดีนะครับแต่แค่เล่นระบบลังนิกไม่ได้ ก็แค่นั้นแต่ถามว่าอะไรคือทางออกครับจารย์ เอริค เทนฮากครับทำไมจารย์คิดอย่างนั้นนะและตำแหน่งไหนอาจารย์ที่จะเป็นทางออกให้แรชฟอร์ดด้วย ผมเชื่อว่าตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าครับ ถูกต้องทำไมจารย์บอกอย่างนั้นล่ะว่ามันเป็นทางออกทางเดียวของแรชฟอร์ดที่กลับมาโชว์ฟอร์มดีและทำให้เขา เค้นฟอร์มออกมาได้นะครับและทำให้เขากลับมาปังได้เหมือนที่เขาเคยทำโชว์ฟอร์มได้ดียุคโอเร่กุนนาร์โซชา นะครับ เพราะว่าเขาแจ้งเกิดมาจากตำแหน่งหน้าเป้าในยุคของใครครับหลุยส์ฟานกาลครับและหลุยส์ฟานกาลเล่นวิธีการและระบบแบบแบบใครฮะแบบเทนฮากเหมือนกันเลยครับบอลวิธีการเดียวกัน ฉะนั้น มันอาจจะง่ายกับแรชฟอร์ด ในการเล่นระบบของเทนฮากก็ได้ครับเพราะเขาเคยเล่นในวิธีการของลุยฟานเกามาก่อนครับเพราะวิธีการหรือแท็กติกมันใกล้เคียงกับเทนฮากและเป็นตำแหน่งที่แมนยูเนี่ยจากที่เหลือๆเนี่ยอาจจะเริ่มขาดแคลน เพราะคาวานี่ไปแล้วเมสันกรีนวูดก็ไม่รู้ว่าจะรอดไหม นะครับยังไม่รู้มาซิยาวก็ดูเหมือนอยากจะย้ายทีมก็ไม่น่าจะอยู่กับทีม นะครับคริสเตียโนโรนัลโดก็ยังเป็นแค่คนเดียวที่อยู่ตรงนั้นและเหลือสัญญาแค่หนึ่งปีส่วนคาวานี่เขาก็ไม่อยู่แล้วแน่นอนนะครับฉะนั้นแรชฟอร์ดผมว่าตรงนี้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสให้กับตัวเองได้นะครับเป็นกองหน้าตัวความหวังและเป็นตัวเป็นตัวหลักได้ถ้าว่าสถานการณ์ของแต่ละคนมันกลับมาไม่ได้เลยเนี่ย แรชฟอร์ดจะเป็นหัวหาดให้เราได้ แล้วผมเชื่อว่าเทนฮากก็พร้อมที่จะปั้น แรชฟอร์ดให้เล่นหน้าเป้าได้เหมือนกัน นะครับส่วนซานโชถ้าเก่งซ้ายก็เล่นซ้ายไปเลย นะเล่นไปเลยครับแอนโทนีเก่งขวาก็เอาคนเก่งขวามาเล่นก็เอาแอนโทนีไปเล่นตรงนั้น ส่วนแรชฟอร์ดก็ไปเล่นหน้าเป้าเลยเพราะอย่างน้อยถ้าให้เลือกระหว่างหน้าเป้าถ้าหมูนั่งปีกซ้ายซานโชจะต้องจองไปแล้วเนี่ย ถ้าให้เลือกระหว่างหน้าเป้ากับนั่งปีกขวาเนี่ยผมว่าให้แรชฟอร์ดเล่นหน้าเป้าดีกว่ายังมีความเป็นกองหน้าอยู่แล้วก็ มีความเป็นเพชฌฆาตอยู่เพราะว่าอย่าลืมว่าเกมที่เราเสมอเลสเตอร์ล่าสุดเนี่ย แรชฟอร์ดมีโอกาสทำประตูนะครับถึงแม้โอกาสมันจะยังมันมันจะน้อยที่บอลจะมาถึงเขาแต่พอเขามีโอกาสเขามีโอกาสที่จะทำประตูถ้าอีแลงก้าไม่ไปสกัดดาวรุ่งพี่ซะก่อน นะครับจังหวะนั้นน้องก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกอีแลงก้ามันก็อยากจะช่วยทีมให้ชนะเหมือนกันแหละแต่ว่ามันเป็นการไปทับตำแหน่งกัน ไปขัดกันนะฉะนั้นไม่อย่างนั้นเนี่ยแรชฟอร์ดก็คงทำประตูได้ตั้งแต่นัดที่แล้วที่เล่นหน้าเป้านัดนัดนั้นไปแล้วนะครับฉะนั้นแรชฟอร์ดเนี่ยจะเป็นกองหน้าตัวเป้าในยุคเทนฮาก มันก็มีโอกาสสูงครับ เพราะเราจะได้ไม่ต้องเสริมกองหน้าราคาแพงก็ได้ครับเพราะศักยภาพอย่างที่ผมพูดไปช่วงต้นนะครับว่า แรชฟอร์ดมันมีพร้อมมีครบอยู่แล้ว first touch แรกมันดีอยู่แล้ว จับบอลจังหวะแรกนะจังหวะที่เล่น long ball นะว่าจะเป็นใครโยนบอลอ่าบอลยาวมานะแรชฟอร์ดอยู่หลังลายอยู่ในลายคู่ต่อสู้หรือวิ่งสอดมาเนี่ยรับบอลเนี่ยลินเดเลิฟเนี่ยโยนไปเนี่ยแรชฟอร์ดรับบอลเนี่ยนิ่มๆทุกลูกเลยแล้วจบสกอร์สวยๆหลายครั้ง first touch แรกดีจบสกอร์ยิงก็แรงแถมมีความเร็วอีกปี๊ดเลยแข็งแกร่งไหมก็แข็งแกร่ง นะครับฉะนั้นหนึ่งต่อหนึ่งก็เก่งนะครับฉะนั้นเนี่ย แรชฟอร์ดเนี่ยเป็นหน้าเป้ามาก่อนดาวรุ่งชุดเยาวชนแล้วขึ้นมาเล่นชุดใหญ่กับยุคอ่าหรือฟันเกาเนี่ยฟันเกาดันขึ้นมาเนี่ยก็ยุคเขาเขาเล่นหน้าเป้ามาก่อนผมว่าเขาปรับตัวเองปรับ วิธีการเล่นตัวเองในระบบเทนฮากผมว่าไม่ได้ยากเท่ากับในการเล่นในยุคของรังนิก เพราะเขาเคยเล่นมาก่อนในยุคหลุยส์ฟานเกาแล้วในระบบของเทนฮากเพราะวิธีการมันคล้ายกัน นะตรงเนี้ยเป็นทางออกให้กับ มาร์คัส แรชฟอร์ดนะครับที่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะครับนะแล้วก็สร้างสถานการณ์ตัวเองให้กลับมาดีขึ้นนะครับในฤดูกาลหน้านะสำหรับมาร์คัส แรชฟอร์ดนะก็หวังว่าน้องมันจะกลับมาได้หน้าสามตัวจะเป็นจาดอนซานโชแอนโทนีแรชฟอร์ดอุ้ย ตึงเลยนะแล้วถ้าแรชฟอร์ดปรับตัวได้แรชฟอร์ดเล่นได้แจ๋วนะโหดเลยนะปีป๊าทั้งนั้นเลย แรชฟอร์ดก็ได้ไม่ไปทับตำแหน่งกับซานโชกันแล้วอ่ะแยกกันไปเลย นะครับผมนะแยกกันเล่นไปเลย สามประสานไปเลย มาคัส ซานโช แอนโทนีหุย โหดเลยนะ ไหนๆก็ ไหนๆแล้วเอาดีหน้าเป้าแม่งเลยแรชฟอร์ดเชื่อพี่ไอ้น้อง จัดไปผมเชื่อว่าเขาปรับตัวได้ง่ายกว่าระบบระบบรังนิกแล้วกันอะระบบเทนฮากเพราะเขาเล่นระบบฟันเก่ามาก่อนผมว่าเขาปรับได้อันนี้เป็นทางออกนะ เออ นี่ผมพูดให้ล่วงหน้าเลยนะเนี่ยเดี๋ยวดูฮะว่าจานบีเหมือนตาเห็นไหมผมพูดให้ล่วงหน้าเลยนะผมพูดล่วงหน้าก่อนที่เอริค เทนฮากจะมานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเทนฮากจะปั้นแรชฟอร์ดเล่นหน้าเป้าหรือเปล่าและสามประสานเนี่ยจะเป็นซานโชแรชฟอร์ดแอนโทนีหรือเปล่านี่ผมพูดให้ล่วงหน้าเลยนะ อืมนะครับผมเอาจริงมาเร็วมากนะยิ่งกว่ามอเตอร์ไซค์อีกถูกต้องนะครับผมก็อย่างที่ผมบอกไงว่าศักยภาพแรชฟอร์ดมันมีครบอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันเล่นระบบรังนิกไม่ได้แค่นั้นเอง นะครับนะแค่ปรับตัวจูนกับระบบของรังนิกไม่ได้นะครับแต่กับระบบเทนฮากผมว่าน่าจะง่ายกว่า เพราะเขาเล่นระบบฟันเกามาก่อนนะครับในการเล่นหน้าเป้าอืม